ให้เราได้ทราบว่าวิธีการเจริญอานาปานสติการทำจิตให้สงบหรือหลุดพ้นนั้นจะทำได้อย่างไร นะ ให้เราทำความรู้สึกอยู่กับลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออกนะ หายใจเข้ายาวรู้ออกยาวรู้เข้าสั้นรู้ออกสั้นรู้เนี่ยอย่างพระตถาคตได้ตรัสเอาไว้ ไม่ต้องมีคำพูดอะไรในใจ เพียงรู้สึกถึงลมที่กำลังไหลเข้าไหลออกเฉยๆ แล้วก็อย่าตั้งใจมากเกินไปอย่าตั้งใจน้อยเกินไป วางจิตพอดีพอดี ภิกษุทั้งหลายอานาปานสติสมาธินี้แล อันบุคคลเจริญแล้วทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นของรำงับเป็นของประณีตเป็นของเย็น เป็นสุขวิหารและย่อมยังอกุศลธรรม อันเกิดขึ้นแล้วให้อันตรธานไป ให้ลำงับไป โดยควรแก่ฐานะ ภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนฝุ่นธุลีฟุ้งขึ้น แห่งเดือนสุดท้ายของฤดูร้อน ฝนหนักที่ผิดฤดูตกลงมา ย่อมทำฝุ่นธุลีเหล่านั้นให้อันตรธานไป ให้ลำงับไปได้ โดยควรแก่ฐานะ ข้อนี้ฉันใด ภิกษุทั้งหลายอานาปานสติสมาธิ อันบุคคลเจริญแล้ว ทำให้มากแล้ว ก็เป็นของรำงับ เป็นของประณีต เป็นของเย็นเป็นสุขวิหาร และย่อมยังอกุศลธรรม ที่เกิดขึ้นแล้วให้อันตรธานไป ให้ลำงับไป โดยควรแก่ฐานะได้ฉันนั้น จากนั้นก็ค่อยๆออกจากสมาธิมานะ ก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนนะที่ได้ มา สั่งสมสุตตะในคำของพระผู้มีพระภาคเจ้านะ ได้สร้างเหตุปัจจัยที่ถูกต้องในความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอขอให้เหตุปัจจัยนี้จงเป็นเหตุปัจจัยให้พวกเราทั้งหลายมีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตคิดหวังสิ่งใดให้สำเร็จสมความปรารถนา ที่สุดขอให้ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จมรรคผลนิพพาน ในอนาคตการอันใกล้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ